ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องตัวประกอบของจำนวนนับนะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับข้อที่หนึ่งตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่งนะครับหกเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ หกจะเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยหกสิบก็ต่อเมื่อ หารแล้วต้องลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองไปทดดูนะครับว่าลงตัวหรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหารด้วยหกนะครับ หก สอง สิบสองลบกันเหลือสี่ดึงศูนย์ลงมาหก หก สามสิบหกเหลือเศษสี่อย่างนี้เรียกว่าไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องตอบว่า ไม่เป็นนะครับ เหตุผลเพราะ หก หาร หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ลงตัว ต่อไปข้อที่สองนะครับสิบเจ็ดเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยห้าสิบสามหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ วิธีคิดก็เหมือนเดิมครับนักเรียนต้องลองตั้งหารดูนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสามหารด้วย สิบเจ็ดนั้นลงตัวหรือไม่นะครับ นักเรียนก็ลองตรวจสอบดูนะครับ ซึ่งครูก็ตรวจสอบลองสิบเจ็ดคูณกับเก้าดูนะครับ ลองรับเก้าดูว่าได้หรือไม่นะครับ เจ็ด เก้า หกสิบสาม สามทดหกนะครับเก้า หนึ่ง เก้าก็ทดอีกหกก็เป็น สิบห้าปรากฏว่ารับเก้าได้นะครับลงตัวพอดี เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ก็ต้องตอบว่า เป็น เพราะ สิบเจ็ด หาร หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลงตัวนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับสามเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหรือไม่เพราะเหตุใด เหมือนเดิมครับนักเรียนก็ต้องลองทดดูว่า หนึ่งร้อยหารด้วยสามแล้วจะลงตัวหรือไม่นะครับ สาม สาม เก้านะครับลบกันเหลือสอง หนึ่ง หนึ่งลงมาสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็ลงตัวนะครับ ก็ต้องตอบว่า เป็น เพราะ สามหารหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลงตัว ทีนี้มีเทคนิคแนะนำนะครับสำหรับการจะมองว่าสามเป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหรือไม่ นะครับนักเรียนอาจจะคิดได้จาก ลองนำหนึ่งร้อยสิบเอ็ดมานะครับ แล้วก็ให้เอาผลบวกของเลขโดดแต่ละหลักบวกกันครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งจะได้เท่ากับสามผลบวกจะได้เท่ากับสามนะครับผลบวกของเลขโดดแต่ละหลักนะครับแล้วเราก็ลองนำ ถ้าสามเนี่ยนะครับ หารผลรวมของเลขโดดแล้วมัน ลงตัวก็สรุปว่า จำนวนนั้นก็ต้องหารด้วยแม่สามลงตัวเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ลองไปฝึกดูนะครับ เป็นเทคนิคเพิ่มเติมให้นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับ สี่ หก สิบสอง ยี่สิบ สี่สิบสองจำนวนใดมีหกเป็นตัวประกอบ ก็คือเขาถามว่า นะครับจำนวนที่กำหนดมาให้เนี่ยนะครับมีจำนวนใดบ้างที่เอาหกไปหารแล้วลงตัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เริ่มเลยนะครับ จำนวนแรกสี่อันนี้ไม่ลงตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าน้อยกว่าหกนะครับจำนวนที่สอง หก นะครับอ่าหก หนึ่ง หกอันนี้ลงตัวนะครับ อ่า ลงตัวนะครับใช้ได้นะก็ตอบไปก่อนก็ได้นะครับ หกนะครับ ต่อไปจำนวนที่สองจำนวนถัดไปครับถัดจากหกก็คือสิบสอง ลงตัวหรือไม่นะครับ อ่าสิบสองลงนะครับหก สอง สิบสองนะครับอ่าได้นะครับ ต่อไปยี่สิบอันนี้ ไม่มีนะครับไม่ลงหก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่เกินนะครับต่อไปสี่สิบสอง หก เจ็ด สิบสองโอเคลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็มีอยู่ สามจำนวนด้วยกันนะครับก็ตอบหก สิบสองแล้วก็ สี่สิบสองนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ จำนวนนับที่อยู่ระหว่างจำนวนนับระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบจำนวนใดบ้าง จำนวนใดบ้างที่มีสี่เป็นตัวประกอบนะครับ ก็คือถามว่า จำนวนนับที่อยู่ระหว่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ จำนวนใดบ้างที่แม่สี่ไปหารแล้วลงตัวนั่นเองนะครับ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนควรระวังครับคำนี้ครับคำว่าระหว่างนะครับขออธิบายขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ก่อน หนึ่งร้อยระหว่างหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหมายความว่า เราจะไม่รวมหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด กับหนึ่งร้อยแปดสิบครับเราจะเริ่มจาก เริ่ม จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไปนะครับจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ อันนี้คือข้อควรระวังนะครับคำว่าระหว่างเนี่ยเราจะไม่นับตัวหัวตัวท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอาลองดูนะครับว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหารด้วยสี่ลงตัวหรือไม่ครับ สี่ สี่ สิบหกนะครับลบเหลือหนึ่งดึงสองลงมาสี่ สาม สิบสองอ่าลงตัวเพราะฉะนั้นจำนวนแรกก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลงตัวนะครับ จำนวนถัดไปนะครับนักเรียนไม่ต้องนึกทีละจำนวนครับเฮ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามลงตัวหรือเปล่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ลงตัวหรือเปล่าอย่างครับให้นักเรียนใช้การนับเพิ่มทีละ สี่ได้เลยนะครับงั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพิ่มไปอีกสี่ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองครับ อ่าเมื่อกี้ถ้านักเรียนบางคนเพลินนะครับไม่ อ่าไม่ระวังคำว่าระหว่างเนี่ยมีบางคนก็อาจจะตอบ หนึ่งร้อยแปดสิบมาก็ได้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ย มันหารด้วยสี่ลงตัวก็จริงนะครับแต่ว่ามันผิดเงื่อนไขคำว่าระหว่างนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้ก็ตอบแค่สองจำนวนพอคือตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อสองใหญ่แล้วนะครับ จงหาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนต่อไปนี้นะครับ คำว่าตัวประกอบทั้งหมด นะครับก็หมายความว่า ทุกจำนวนเลยที่สามารถหารสิบสี่แล้วลงตัวนะครับ จำนวนแรก ต้องเริ่มจากหนึ่งนะครับเพราะหนึ่งสามารถหารทุกจำนวนลงตัวเมื่อได้หนึ่งนักเรียนก็ต้องได้สิบสี่ด้วยเพราะ หนึ่งคูณกับสิบสี่แล้วจะได้เท่ากับสิบสี่นะครับหาทีละคู่นะครับข้อแนะนำสำหรับการหาตัวประกอบทั้งหมดนะครับ นักเรียนไม่ต้องนั่งนึกทีละตัวนะฮะ ต่อไป สอง สองก็ต้องได้เจ็ดมาด้วยถูกไหมครับเพราะว่าสองคูณกับเจ็ดแล้วได้เท่ากับสิบสี่นะครับ ทำอย่างเงี้ยนักเรียนจะหาได้ครบทุกจำนวนแล้วก็ไม่ข้ามนะครับไม่สลับตำแหน่งกันนะครับ ระหว่างสองกับเจ็ดมีอีกไหมนะครับนักเรียนก็ลองคิดดูนะครับซึ่ง ถ้าหาเช็คเรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏว่าไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบทั้งหมดของสิบสี่ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ข้อแนะนำอีกอย่างก็คือลองไปทดด้านนอกก่อนนะครับค่อยมาเติมเพราะว่ามันอาจจะเหลือช่องว่างเยอะเกินไปสำหรับบางข้อหรือบางข้อ ช่องว่างที่เราว่างไว้อาจจะไม่พอก็ได้ถ้ามันมีหลายจำนวนนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับตัวประกอบทั้งหมดของสิบหก ก็ต้องมีหนึ่งกับ สิบหกครับ ต่อไปสอง นะครับคู่กับแปดเพราะสองคูณแปดแล้วได้เท่ากับสิบหกนะครับถัดจากสองไปแม่สามไม่ลงก็ใช้แม่สี่ สี่คูณจำนวนใดก็สี่คูณสี่ สิบหกแต่เนื่องจากว่าสี่กับสี่นั้นคือจำนวนเดียวกันนะครับเราก็ไม่ต้องเขียนสองตัวแบบนี้นะครับเขียนแค่ ตัวเดียวพอนะครับ ก็ใช้เขียนเลขสี่ตัวเดียวพอนะครับไม่ต้องเขียนมาสองตัว เพราะฉะนั้นระยะห่างตัวนี้ก็ ขยับเข้ามานิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับ ต่อไปข้อที่สามครับ สิบเจ็ด ตัวประกอบทั้งหมดของ สิบเจ็ด อ่าคู่แรกเลยก็ต้องมี หนึ่ง กับตัวมันเองหรือ หนึ่ง กับ สิบเจ็ด นั่นเองนะฮะ อ่าถัดนั้นเราก็มองมองตัวไปครับ ถัดจากหนึ่งไปก็ สอง สาม สี่ ห้า ลองเช็คดูว่ามีจำนวนใดบ้างหาร สิบเจ็ด ลงตัวนะครับ ถ้านักเรียนหาจนครบรอบคอบเนี่ยจะทราบว่าไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่ สองจำนวนนี้เท่านั้นคือ หนึ่ง กับ สิบเจ็ด นะครับ อ่าข้อนี้เว้นไว้เยอะเกินก็ต้องลบออกนะครับ แล้วก็มาเรียงต่อกันนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สี่นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบ นะครับ อ่าคู่แรกเลยครับต้องเป็น หนึ่ง กับตัวของมันเองก็คือ หนึ่ง กับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ต่อไปคู่ที่สองครับอ่าเนื่องจาก ยี่สิบ เป็นจำนวนคู่ฉะนั้นแม่สองลงตัวแน่นอนครับสองคูณจำนวนใดนอนได้ ยี่สิบ ก็ต้องเป็น สอง คูณกับ สิบ นะครับอ่าแม่สามไม่ลงนะครับ แม่สี่ลงครับสี่คูณห้าได้ ยี่สิบอ่า อย่างนี้ถือว่าหมดแล้วเพราะว่า สี่ กับ ห้า ชนกันแล้วนะครับ แต่ว่าเว้นที่ไว้เยอะอ่านักเรียนก็ต้องขยับนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อที่ห้า ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบหก นะครับ อ่าก็จะมี หนึ่ง กับ ตัวของมันเองแน่นอนครับ ก็คือ หนึ่ง คู่กับ ยี่สิบหก นะครับ อ่าจำนวนต่อไปต้องมี สอง ครับ เพราะ ยี่สิบหก เป็นจำนวนคู่ สอง ก็คู่กับ สิบสาม นะครับ ระหว่าง สอง กับ สิบสาม นักเรียนลองเช็คดูมีอีกหรือเปล่านะครับ ถ้าเช็ครอบคอบแล้วก็จะเห็นว่าไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ สี่จำนวนนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขยับมานะครับ นะครับ มี สี่จำนวนนะครับ หนึ่ง สอง สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบหก นะครับ ต่อไปครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ สามสิบสาม นะครับ คู่แรกเลยก็ต้องได้ หนึ่ง กับ สามสิบสาม นะครับ คู่ที่สองแม่สองไม่ลงก็ต้องเป็นแม่สามครับ สามคูณกับ สิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด เป็น สามสิบเอ็ด นะครับ จาก สาม ถึง สิบเอ็ด มีอีกหรือไม่ นักเรียนลองเช็คดูให้รอบคอบนะครับ ถ้ามีก็เติม ถ้าไม่มีก็ แสดงว่าหมดแล้วนะครับ ซึ่งข้อนี้เช็คแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ต่อไปครับ สามสิบหก อันนี้อ่า อันนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะนักเรียนต้องหาให้ครบนะครับ ทีละคู่ มีหนึ่งครับกับ สามสิบหก ครับ หนึ่งกับตัวมันเองนะครับ ต่อไป สามสิบหก เป็นจำนวนคู่ให้แม่สองลงตัวแน่นอนครับ สองคู่กับ สิบแปด ครับ สองคูณกับ สิบแปด ได้ สามสิบหก อ่า สาม สามคูณสิบสอง ได้ สามสิบหก ครับ อันนี้มีครับ ต่อไปคู่ที่สี่ ถัดจากสามไปคือ สี่ สี่คูณจำนวนใดนอนได้ สามสิบหก สี่คูณกับ เก้า นะครับ อ่าถัดจากสี่ไปแม่ห้า ห้าคูณจำนวนใดไม่มีนะครับ ไม่ได้ สามสิบหก ถัดจากห้าไปก็คือ หก หกคูณกับ หก นะครับ แต่เนื่องจากว่า หก เป็นจำนวนเดียวกันก็เขียนแค่ตัวเดียวนะครับ อ่าเห็นไหมครับข้อนี้มีเยอะนะครับถ้านักเรียนใช้วิธีนี้จะหาได้ครบทุกคู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวครูโยงให้เห็นให้ชัดอีกทีหนึ่งหนึ่งคู่กับสามสิบหกนะครับ อ่าสองคู่กับสิบแปดนะครับ สามคู่กับสิบสอง นะครับ สี่คู่กับเก้าแล้วก็หกคู่กับตัวมันเองก็เขียนจำนวนเดียวนะครับ โอเคนะครับต่อไปข้อที่แปดครับตัวประกอบทั้งหมดของ สี่สิบห้านะครับ อ่าก็ต้องมีคู่แรกแน่นอนครับหนึ่งกับ สี่สิบห้าตัวของมันเองนะครับ ต่อไปคู่ที่สองครับอันนี้แม่สองไม่ลงตัวแน่นอนเพราะเป็นจำนวนคี่นะครับทีนี้ถ้าจำได้แม่สามลงตัวหรือไม่อันนี้ตอบได้เลยว่าลงนะครับโดยที่นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องตั้งหารก็รู้นะครับ เพราะว่าสี่นะครับลองเอาเลขโดดที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับว่า ผลรวมของเลขโดดสี่บวกห้าเท่ากับเก้าถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเก้านี่หารด้วยสามลงตัวดังนั้นสี่สิบห้าก็ต้องหารด้วยสามลงตัวเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการมองอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เราจำเป็นต้องหาคู่มันก็ต้องลองตั้งหารครับสำหรับใครที่คิดในใจไม่ได้ นะครับสี่สิบห้าคู่หารด้วยสามนะครับสาม หนึ่ง สามลบกันเหลือหนึ่ง หนึ่ง ห้าลงมาสาม ห้า สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นคู่ของสามก็คือ สิบห้านั่นเองนะครับ ถัดจากสามไปสี่ข้ามไปเลยเพราะเป็นจำนวนคู่นะครับหารสี่สิบห้าไม่ลงตัวแน่นอน ก็มองห้า ห้าคูณจำนวนใดหนอ ห้าต้องคู่กับเก้าครับห้า เก้า สี่สิบห้านะครับอันนี้นักเรียนก็ต้องแม่นยำเรื่องสูตรคูณนิดนึงนะครับ ถัดจากห้าไปก็จะมี หก นะครับมีหกมีเจ็ดมีแปดถูกไหมครับก่อนจะถึงเก้านักเรียนก็ลองเช็คดูว่าจำนวนใดบ้างที่หารสี่สิบห้าลงตัว ซึ่งผลปรากฏว่าไม่มีถูกไหมครับยังลักษณะแบบนี้ก็ถือว่า ครบแล้วนั่นเองนะครับงั้นก็ ขยับมาให้ช่องว่างมัน ไม่ต้องห่างกันมากนะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับต่อไปข้อที่เก้าครับเจ็ดสิบสองนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับบอกใบให้นิดหนึ่งนะครับ คู่แรกครับต้องหนึ่งกับ เจ็ดสิบสองครับ คู่ที่สองครับ สองกับ สามสิบหกอ่าถ้านักเรียนคิดในใจไม่ได้นักเรียนต้องลองทดดูนะครับ ต่อไปข้อคู่ที่สามครับสามคู่กับ อ่าลองทดดูก็ได้ครับ เจ็ดสิบสองหารด้วยสาม สาม สอง หกนะครับลบกันเหลือหนึ่งดึงสองลงมาสาม สี่ สิบสองนะครับก็คู่กับ ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ เรียนต้องต้องทดนะครับถ้าคิดในใจไม่ไม่ได้ในใจไม่ได้นักเรียนอย่าหลอกตัวเองนะครับต้องทดนะครับ ต่อไปสี่นะครับอันนี้สี่ก็ต้องลงตัวนะครับ สี่คู่กับจำนวนหนอนะครับสิบแปดนั่นเองนะครับ ต่อไปห้าไม่ลงตัวหก อันนี้ลงแน่นอนเพราะอยู่ในแม่สูตรคูณส่วนใหญ่พวกเราจะท่องได้อยู่แล้วนะครับ หกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองครับ ถัดจากหกไปก็คือเจ็ดครับ เจ็ดคูณจำนวนใดหนอได้เจ็ดสิบสองไม่มีนะครับมีแต่เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับก็ข้ามเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดนะครับต่อไปแม่แปดครับ แปดคูณจำนวนใดหนอก็มีครับแปดคู่กับ เก้านั่นเองครับ ข้อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โยงให้ดูอีกทีหนึ่งครับคู่แรกหนึ่งคู่กับเจ็ดสิบสองครับ สองคู่กับสามสิบหกนะครับ สามคู่กับยี่สิบสี่นะครับ สี่คู่กับสิบแปดนะครับ หกคู่กับสิบสองแล้วก็คู่สุดท้ายแปดคู่กับเก้านะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับหนึ่งร้อยนะครับตัวประกอบทั้งหมดของหนึ่งร้อยนะครับคู่แรกเลยก็ต้องมีหนึ่งกับ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งกับตัวของมันเองนะครับ คู่ที่สองครับสองได้แน่นอนเพราะเป็นจำนวนคู่นะครับสองคูณจำนวนใดหนอหนึ่งร้อยก็ สองคูณกับห้าสิบนะครับ อันนี้สามไม่ได้นะครับข้ามไปสี่ สี่คูณจำนวนใดหนอได้หนึ่งร้อยนะครับ สี่ก็จะได้คู่กับ ยี่สิบห้านะครับเพราะยี่สิบห้าคูณสี่ได้หนึ่งร้อยนะครับ คู่ต่อไปครับห้าอ่าห้าลงตัวแน่นอนเพราะลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ห้าคูณจำนวนใดหนอห้าคูณกับ ยี่สิบนั่นเองถึงจะได้หนึ่งร้อย ถัดจากห้าไปก็หกไม่ได้เจ็ดไม่ได้แปดไม่ได้เก้าไม่ได้ ได้ที่สิบนะครับแต่สิบคูณจำนวนใดหนอก็สิบคูณสิบถูกไหมครับแต่เราก็เขียนแค่ จำนวนเดียวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าหาได้ครบทุกจำนวนแหละนักเรียนก็ ขยับมาให้ใกล้ๆกันนิดนึงนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับการหาตัวประกอบทั้งหมด ของจำนวนนับเนี่ยนะครับนักเรียนต้องหาทีละคู่นะครับค่อยๆหาจากด้านนอกเข้าหาด้านในตรงกลางจนกว่ามันจะชนกันนะครับก็จะหาได้ครบทุกจำนวนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ